มละวัคควรรณนาอันว่ากถาเป็นเครื่องพรรณนาซึ่งเนื้อความแห่งวรรคอันบัณฑิตกำหนดแล้วด้วยมนทินมยานข้าพเจ้าวุจเตจะกล่าว โคฆาตกปุตตวัตถุอันว่าเรื่องแห่งบุตรของบุคคลผู้ฆ่าซึ่งโคมยานข้าพเจ้าวุจเตจะกล่าว สถานว่าพระศาสดาวิหารันโตเมื่อประทับอยู่เชตวันเนในพระเชตวัน อารัพทรงปารภโคฆาตกปุตตังซึ่งบุตรของบุคคลผู้ฆ่าซึ่งโคเอกังคนหนึ่งกเทสิตรัสแล้วธรรมเทศนังซึ่งพระธรรมเทศนาอิมังนี้ว่า ปันดูปลาโสวะทานิสิอิติดังนี้เป็นต้น กิระได้ยินว่าโคฆาตโกอันว่าบุคคลผู้ฆ่าซึ่งโคเอโกคนหนึ่ง สาวัตถียังในเมืองชื่อว่าสาวัตถีวัทิตวาฆ่าแล้วคาโวซึ่งโคทั้งหลายคเหตวาถือเอาแล้ววรมังสานิซึ่งเนื้ออันประเสริฐทั้งหลาย ปจาเปตวายังภรรยาให้ปิ้งแล้วนิสีทิตวานั่งแล้วสัตถิงกาปุตตทาเรนะ ด้วยลูกและเมีย มังสังคาทติจะ ย่อมเคี้ยวกินซึ่งเนื้อด้วยมูเลนะวิกินาติจะ ย่อมขายตามราคาด้วย โสโคฆาตโกอันว่าบุคคลผู้ฆ่าซึ่งโคนั้นกโรนโตกระทำอยู่โคฆาตกกัมมัง ซึ่งกรรมแห่งบุคคลผู้ฆ่าซึ่งโค ปัญจปนาสาวัสสานิสิ้นปี55ทั้งหลายเอวังอย่างนี้ณอทาสีไม่ได้ถวายแล้วยาคุงวาซึ่งข้าวต้มหรือพระตังวาหรือว่าซึ่งข้าวสวยกตชูมัตตังปีแม้สักว่าทัพพีหนึ่งสัทุโนแก่พระศาสดาวิหารันตัสสะผู้ประทับอยู่ทูระวิหาเรในวิหารอันใกล้เอกทิวสังในวันหนึ่ง โสโคฆาตโกอันว่าบุคคลผู้ฆ่าซึ่งโคนั้น วินาเว้นมังเสนะจากเนื้อณพุญชติย่อมไม่บริโภคภัตตังซึ่งภัตเอกทิวสังในวันหนึ่งโสโคฆาตโกอันว่าบุคคลผู้ฆ่าซึ่งโคนั้น วิกีนิตวาขายแล้วมังสังซึ่งเนื้อทิวสภาเค ในส่วนแห่งวัน ทัตวาให้แล้วมังสะขันดังซึ่งชิ้นแห่งเนื้อเอกังชิ้นหนึ่งภริยายะแก่ภรยา ปจิตุงเพื่ออันปิ้งอัฏฐายะเพื่อประโยชน์อัตโนแก่ตนอคมาสิได้ไปแล้วนหายิตุงเพื่ออันอาบ อาทาครั้งนั้นสหายโกอันว่าสหายอัสสะโคฆาตกัสสะ ของบุคคลผู้ฆ่าซึ่งโคนั้นอาคันตวามาแล้วเคหังสู่เรือนอาหะกล่าวแล้วภริยังกะภรรยาว่า ตวังอันว่าท่านเทหิจงให้ วิกีนิยมังสังซึ่งเนื้ออันบุคคลพึงขายเมแก่ข้าพเจ้าโทกังหน่อยหนึ่ง ปาหุนโกอันว่าแขกอาคโตมาแล้วเคเหในเรือนเมของข้าพเจ้าอิติดังนี้ สาภริยาอันว่าภรรยานั้นอาหะกล่าวแล้วว่า วิกิริยมังสังอันว่าเนื้ออันบุคคลพึงขายนัตถิย่อมไม่มี สหายโกอันว่าสหายเตของท่านวิกินิตวาขายแล้วมังสังซึ่งเนื้อ คโตไปแล้วนหายิตุงเพื่ออันอาบอิทานิในการนี้อิติดังนี้ โสสหายโกอันว่าสหายนั้นอาหะกล่าวแล้วว่า ตวังอันว่าท่านมากริอย่ากระทำแล้วเอวังอย่างนี้สเจทว่า มังสาขันดังอันว่าชิ้นแห่งเนื้อ อธิมีอยู่ไสตวังว่าท่านเทหิจงให้อิติดังนี้ สาภริยาอันว่าภรรยานั้นอาหะกล่าวแล้วว่า มังสังอันว่าเนื้ออันอย่างอื่นทเปตวาเว้นมังสะขันดังซึ่งชิ้นแห่งเนื้อ นิขิตังอันอันในฉันเก็บไว้แล้วสหายกัสสาเพื่อสหายเตของท่านนัตถิย่อมไม่มีอิติดังนี้ โสสหายโกอันว่าสหายนั้นจินเตตวาคิดแล้วว่า มังสังอันว่าเนื้ออันอย่างอื่นตปิตะมังสโต จากเนื้ออันยิงนี้เก็บไว้แล้วอัฏฐายะเพื่อประโยชน์สหายกัสสะแก่สหายเมของเรานัตถิย่อมไม่มี จะอันหนึ่งโส เมสหายโก อันว่าสหายของเรานั้นวินาเว้นมังเสนะจากเนื้อณพุชติย่อมไม่บริโภคภัตตังซึ่งภัต อะยังอิถีอันว่าหญิงนี้นะทัสติจักไม่ให้อิติดังนี้ขเหตวาถือเอาแล้วมังสังซึ่งเนื้อต่างนั้น สามังเองปกามิหลีกไปแล้ว โคฆาตโกปีแม้อันว่าบุคคลผู้ฆ่าซึ่งโคนหัตวาอาบแล้วอาคโตมาแล้ว พระเตครั้นเมื่อพระตายะภริยายะอันภรยานั้น วเตตวาให้เจริญแล้วอุปนิเต นำเข้าไปแล้วสัทธิงกับปกาปันเนนะด้วยผักอันสุกแล้วอัตโนเพื่อตนอาหากล่าวแล้วว่า มังสังอันว่าเนื้ออธิมีอยู่กหังทาเนในที่ไหนอิติดังนี้สาภริยาอันว่าภรรยานั้นอาหะกล่าวแล้วว่า สามิข้าแต่นาย มังสังอันว่าเนื้อนัตถิย่อมไม่มีอิติดังนี้ โคคาตโกอันว่าบุคคลผู้ฆ่าซึ่งโคอาหะกล่าวแล้วว่า อาหังอันว่าเราทัตวาให้แล้วมังสังซึ่งเนื้อปัจจนัตถายะเพื่อประโยชน์แก่อันปิ้งคโตเป็นผู้ไปแล้วอามิย่อมเป็นอนุไม่ใช่หรืออิติดังนี้ สาภริยาอันว่าภรยานั้นอาหะกล่าวแล้วว่า สหายโกอันว่าสหายตวะของท่านอาคันตวามาแล้ววัตวากล่าวแล้วว่า ปาหุนโกอันว่าแขกเมของข้าพเจ้าอาคโตมาแล้วตวังอันว่าท่านเทหิจงให้ วิกีนิยมังสังซึ่งเนื้ออันบุคคลพึงขายเมแก่ข้าพเจ้าอิติดังนี้ วจเนครั้นเมื่อคำว่า มังสังอันว่าเนื้ออันอย่างอื่นทปิตะมังสโต จากเนื้ออันดิฉันเก็บไว้แล้วสหายกัสสะเพื่อสหายเตของท่านนัตถิย่อมไม่มี จะอันหนึ่งโสเตสหายโก อันว่าสหายของท่านนั้นวินาเว้นมังเสนะจากเนื้อณพุญชติย่อมไม่บริโภคภัตตังซึ่งภัตอิติดังนี้ มยาอันดิฉันวุเตปีแม้กล่าวแล้วคเหตวาถือเอาแล้วมังสังซึ่งเนื้อต่างนั้นสามังเอวะเองนั่นเทียวพลการเรนะด้วยการกระทำซึ่งกำลังคโตไปแล้วอิติดังนี้ โสโคคาตโกอันว่าบุคคลผู้ฆ่าซึ่งโคนั้นอาหะกล่าวแล้วว่า อาหังอันว่าเราวินาเว้นมังเสนะจากเนื้อณพุญชามิจะไม่บริโภคภัตตังซึ่งภัต ตวังอันว่าเธอหราหิจงนำไป นางภัตตังซึ่งภัตนั้นอิติดังนี้ สาภริยาอันว่าภรรยานั้นอาหะกล่าวแล้วว่า สามิข้าแต่นาย มยาอันดิฉันสักกาอาจกาตุงเพื่อนกระทำกิงอย่างไร ตวังอันว่าท่านพุนชาจงบริโภคเถิดอิติดังนี้ โสโคคาตโกอันว่าบุคคลผู้ฆ่าซึ่งโคนั้น วัตวากล่าวแล้วว่า อหังอันว่าเรา นะพุญชามิจะไม่บริโภคภัตตังซึ่งภัตอิติดังนี้ หราเปตวายังภรรยาให้นำไปแล้วภัตตังซึ่งภัตตังนั้นอาทายะ ถือเอาสัตถังซึ่งสัตรา โคโนอันว่าโคทิโต ตัวยืนแล้วปชาเกเหในภายหลังแห่งเรือนอติมีอยู่ คันตวาไปแล้วสันติกังสู่สำนัก ตัสสะโคนัสสะของโคนั้น ปกิปิตวาใส่เข้าแล้วหัตถังซึ่งมือมุเขในปากนิหริตวานำออกแล้วชิวหังซึ่งลิ้น จินทิตวาตัดแล้วมูเลที่โคนสัทเทนะด้วยสัตรา อาทายะถือเอาคันตวาไปแล้วปจาเปตวายังภรรยาให้ปิ้งแล้วอังคาเรสุบนฐานเพลิงทั้งหลาย ทเปตวาวางไว้แล้วภัตตามัทเก บนที่สุดแห่งพัดนิสินโนนั่งแล้วภุญชิตวาบริโภคแล้ว ภัตตาพินทังซึ่งก้อนแห่งพัดเอกังก้อนหนึ่งทเปสิวางไว้แล้วมังสะขันทังซึ่งชิ้นแห่งเนื้อเอกังชิ้นหนึ่งมุเขในปาก ตั้งขนังเอวะในขณะนั้นเทียวชิวหาอันว่าลิ้น อาสาโคคาตกัสสะของบุคคลผู้ฆ่าซึ่งโคนั้นเจนทิตวาขาดแล้วปฏิตกแล้วภัตตปาติยังในถาดแห่งภัต โสโคคาตโกอันว่าบุคคลผู้ฆ่าซึ่งโคนั้นละพิได้แล้ววิปากังซึ่งวิบาก กัมมสริขกังอันบุคคลพึงเห็นเสมอด้วยกรรมตั้งขนังเอวะในขณะนั้นเทียว โสปิโข โคคาตโกอันว่าบุคคลผู้ฆ่าซึ่งโคแม้นั้นแล โคโนวิยะผู้เรากะว่าโค โลหิตาธารายะมีสายแห่งโลหิตปะคารันติยาอันไหลออกอยู่มุขโตจากปากปวิสิตวาเข้าไปแล้วอันโตเคหังสู่ภายในแห่งเรือน วิจรันโตวิรวิเที่ยวร้องอยู่แล้วชนุเกหีด้วยเขาทั้งหลาย สมเยในสมัยตัสมิงนั้นปุตโตอันว่าบวชโคคาตกัสสะของบุคคลผู้ฆ่าซึ่งโคนั้น โอโลเกตวาทิโต เป็นผู้ยืนแลดูแล้ว ปิตรังซึ่งบิดาสมีเปในที่ใกล้โหติย่อมเป็น อาถาครั้งนั้นมาตาอันว่ามารดาอาหะกล่าวแล้วนางปุตตังกะบุตรนั้นว่า ปุตตะแนะลูก ตะวังอันว่าเจ้าปัสสะจงดูอิมังปิตรังซึ่งบิดานี้ โคนังวิยะผู้เรากะว่าโค วิจริตวาวิรวันตังผู้เที่ยวร้องอยู่ชนุเกหิด้วยเขาทั้งหลายเคหมะเชในท่ามกลางแห่งเรือน ทุกขังอันว่าทุกข์ อิทังนี้ ปฏิสติ จักตก มัทเก บนกระหม่อมตวะของเจ้า ตวัง อันว่าเจ้า อโนโลเกตวา ไม่แลดูแล้ว มะมังปี แม้ซึ่งเรา กโรนโต กระทำอยู่ โสถิง ซึ่งความสวัสดี อัตโนแก่ตน ปรายัสสุ จงหนีไปเถิด อิติดังนี้ โสปุตโต อันว่าบุตรนั้น มรณภยตัชชิโต ผู้อันภัยแต่ความตายคลุกคลามแล้ว วันทิตวาไหว้แล้ว มาตรังซึ่งมารดา ปลายิหนีไปแล้ว จัปนะก็แล โสปุตโต อันว่าบุตรนั้น ปรายิตวา ครั้นหนีไปแล้ว อคามาสิได้ไปแล้ว ตกศิลัง สู่เมืองชื่อว่าตกศิลา โคฆาตโกปี แม้นว่าบุคคลผู้ฆ่าซึ่งโค โคโนวิยะ ผู้ราวกับว่าโค วิรวันโต ร้องอยู่ วิจริตวาเที่ยวไปแล้ว เคหามเช ในท่ามกลางแห่งเรือน กตวากระทำแล้ว กาลังซึ่งกาละ นิพพติบังเกิดแล้ว อวีจิมหิ ในนรกชื่อว่าอเวจี โคโนปิ แม้นว่าโค อากาสีได้กระทำแล้ว กาลังซึ่งกาละ